หน้าหนาวละ เราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องสเวตเตอร์
เวตเตอร์กระสอบเนี่ย โรงงานเนี่ยไม่แยกเกรด A เกรด B แล้วที่สำคัญราคาถ้ามาจากพี่นิวนะ finale ค่ะ
กระสอบนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวเนี้ยปกติเราขายอยู่ที่ 4,500 ค่ะ แต่ถ้ามาจาก Everything by New จะอยู่แค่ 3,500 บาท
Action กลับมาที่เดิมฮะ โกดังอัปเดตสเตชันร่มเกล้าซอย 23 นะฮะ เข้าฤดูหนาวละ นิวก็เลยอยากจะมา เปิดกระสอบค่ะ มาเปิดกระสอบมานำเสนอนะ เกี่ยวกับพวกเสื้อสเวตเตอร์ เสื้อฮูดเสื้อไหมพรมนะ วันนี้เราเอาใจสำหรับพ่อค้าแม่ค้าเลยนะจ๊ะ เพื่อนๆคนไหนที่กำลังมองหากระสอบเสื้อประเภทนี้นะฮะ เดี๋ยวตามนิวไปดูการเปิดกระสอบข้างในเลยจ้า ตามมา ไหนจ้าไหนจ้าอันนี้เป็นมือเทพในการเลือกนะฮะ มาเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะ อันนี้คือสเวตเตอร์ มี hood นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่า มีอะไรน่าสนใจบ้าง ฟังเสียงทีไรก็ตื่นเต้นทุกทีกับเสียงนี้ โอ้โห สี มาสวัสดีเป็นทางการพี่นุ่นนะจ๊ะ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราก็มาอยู่กับพี่นุ่นคนเดิมนะครับโกดังอัปเดตสเตชันแล้ววันนี้พี่นิวก็จริงๆอ่ะ แฟนคลับอ่ะเรียกร้องมาเยอะมากเนาะ
แฟนคลับพี่นิวที่ดูคลิปที่ผ่านมาหลาย ๆ คลิปที่มาถ่ายที่โกดังนะคะ
อ่าฮะ
มาถึงบอกว่าอยากเห็นพี่นิวตัวจริงมากเลยเป็นยังไง
ก็นี่ไงเป็นอย่างนี้ <laughs> เป็นอย่างนี้
เป็นอย่างนี้น่ารักค่ะ ถามหาพี่นิวเยอะมากๆค่ะ
ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามก็ไม่ไรเดี๋ยววันนี้หน้าหนาวละ เราก็เลยอยากจะนำเสนอเรื่องสเวตเตอร์
ใช่ค่ะ
กระสอบนี้เป็นไงพี่นุ่น
ตัวเนี้ยค่ะสเวตเตอร์กระสอบเนี้ย โรงงานเนี้ยไม่แยกเกรด A เกรด B แล้วที่สำคัญราคาถ้ามาจากพี่นิวนะ
อือฮึ
finale ค่ะ
อย่าลืมบอกว่ามาจาก Everything by New
Everything by New ลูกค้าบางคนบอกว่ามาจากบายบาย
bye bye
บางคนบอกติงติงอะไรก็ไม่รู้
<laughs> อุ้ยเรียกง่ายก็ตาย Everything by New แหมง่ายอ่ะอย่ารอช้าพี่นุ่นกระสอบนี้ราคาเท่าไหร่
ตัวเนี้ยปกติเราขายอยู่ที่ 4,500 ค่ะแต่ถ้ามาจาก
อือฮึ
Everything by New จะอยู่แค่ 3,500 บาท
โอ้เลิศมาก
โอ้ลดพันหนึ่งนะ เถียงไม่ได้เลยนะพี่ จากประวัติที่ขายของมาเนี่ยช่วงหลัง
อ่าฮะ
5 ปีหลังเนี่ยค่ะ รายการสเวตเตอร์ฮูดเป็นรายการ number one ค่ะ ใครเอาไปก็ขายดี
ภาพสีของตัวนี้เป็นไงบ้างพี่นุ่นที่ดูมาก็
ใช้ได้ค่ะ คือ
ลงเกรด
ใช่ค่ะ พวกนี้มันเป็นรวมเกรด มันจะไม่ใช่เกรด A ทั้งหมด แล้วก็ไม่ใช่เกรด B ทั้งหมด แต่เป็นตัวทำตลาดค่ะ เนื่องจากราคาถูก
โอ้จอแดน
แล้วก็สินค้าเนี่ย อย่างจอแดนอย่างเงี้ยลูกค้า เอาไปขายก็คือหัวผ้าเลยทันที
อ่าฮะ
แล้วใครที่ขายงานพวกสเวตเตอร์ แล้วเจอปัญหาเรื่องขนผ้าขุย เป็นเรื่องธรรมชาติของผ้ายืดค่ะ เราต้องตัดขุย วิธีการตัดถ้าให้ save ต้นทุนก็กระดาษทรายเบอร์อ่อนค่ะพี่ รูดรูดรูดไป
หรือเครื่องขูดขน
ใช่ค่ะ
เอาง่าย
โกดังอัปเดตก็มีขายค่ะ
ง่าย อ๋อโกดังมืออัปเดตมีขายเหรอเท่าไหร่
250 บาทใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อุ้ยแต่ละ ตัวเล็กมากนะสิ 250
ใช่ตัวที่เป็นแบบพกพาค่ะ พี่ภูขอดูหน่อย
อ๋อของพี่นิวก็มีพี่นิวไปซื้อที่โรงเกลือ
เท่าไหร่คะพี่
พี่นิว 1,350เป็นตัวใหญ่
ตัวใหญ่ นี่ของเราตัวเท่านี้ค่ะพี่
อ๋อตัวเท่านี้เหรอ
สำหรับแม่ค้าไปตลาดแล้วพกพา
อันนี้นี่นะจ๊ะถ้าใครสนใจนี้ก็ได้ราคาพิเศษไหม
250นี่พิเศษที่สุดแล้วค่ะ
อ๋อนะจ๊ะที่นี่ก็มีค่ะ
เนี่ยลูก
ต่อเลยค่ะต่อเลยค่ะ
อันนี้พูม่าตายนี่เปิดกระสอบอะไร
ภู
ลูกค้าต้องอย่างหนึ่งนะขายผ้ามือสองเนี่ยมากับพื้นดวงในแต่ละวันด้วยนะคะ ว่าพื้นฐานดวงวันนั้นของคุณเป็นยังไง
อุ้ยสภาพดี
อาดิดาสนะจ๊ะของพี่นิวอาดิดาส
อันนี้ Adidas ใช่ไหม
โอ้โห ได้เนี่ย อาดิดาสอีกแล้ว
อาดิดาสค่ะ
แล้วถ้าสวยขนาดนี้เนี่ยอาดิดาสลูกค้าอะ
40 บาทค่ะ
เนี่ยอะพูม่าอีกแล้ว
พูม่า
พูม่าอีกละ
ผู้หญิงผู้ชายมีรวมกันที่เห็นเทียบไซส์เลย
อ๋อแปลว่าไซส์โดยส่วนใหญ่ก็จะเป็นอยู่ไซส์รวมไซส์คือ
ใช่ รวม ใช่ค่ะ
รวมไซส์ค่ะ
ผู้หญิงผู้ชายเด็กใส่ได้หมด
ใส่ได้หมดเด็กจะไม่ค่อยมีค่ะ
ใช่
อ๋อเด็กอ๋อน้อยมากอุ้ยขายได้
พี่น้อยมากจริงๆลูกค้า
ล้วนๆเลยเนาะพี่นุ่นเนาะ
ใช่ค่ะ Under Armour
เออค่ะ
อันนี้เนาะก็อย่างที่พี่นุ่นบอกว่านะในการที่เราเอาไปแล้วเนี่ยไปทำความสะอาด
ใช่ค่ะ
ซักรีด
ใช่ค่ะ
รับรองใหม่กริปแน่นอน
กริปใช่ค่ะโอ้โห
โอ้โหพูม่าตัวที่เท่าไหร่คะจำไม่ได้
ตัวที่
เมื่อกี้ก็พูม่านะคะ
4 พูม่าใช่
พูม่าเยอะมากอ่ะ
นี่ มาเลยฮะไนกี้เสียงอะไรอะเสียงอะไรเนี่ย
ข้างนู้นมีโทรศัพท์ค่ะเราเรียวจริงๆค่ะ
<laughs> นี่นะจ๊ะที่นี่หลายคนก็จะสอบถามมาแบบ ประจำเลยนะขายแยกชิ้นไหมหรืออะไรไหมแบบที่นี่ไม่มีนะจ๊ะที่นี่คือยกกระสอบให้คุณอะไปขายแยกราคากันเองเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าข้อดีของการยกกระสอบเนี่ยคือเราได้ทุกอย่างหัวกลางหางไปผสมกันหัวคุณซื้อในราคาถูกแต่คุณไปทำในราคาแพงหางคุณซื้อในราคาขนาดนี้แต่ทำยังไงคุณก็ไม่ขาดทุนเพราะฉะนั้นในกระสอบเนี่ยจะถัวทั้งหัวกลางและหางให้ลูกค้านะคะ ยังไงก็ได้กำไร
แม้แต่อันนี้ก็ ให้ดูไม่พูด
ก็เรียซีเคร็ตค่ะ ใครหยิบกระสอบนี้เนี่ย
ใครอะใครอะ
เดี๋ยวเลี้ยงน้ำ 5 ขวดเลย
เออดีมากนะ อ่ะ อันนี้นะจ๊ะ
Under อีกแล้วจ้าอันนี้คือแบรนด์แบบ แบรนด์แบบนัวๆเลยอ่ะ
แบรนด์สปอร์ตอุ้ยอะไรอะ
เนี่ย น่ารักมาก
มิกกี้เมาส์หรอ
ป้ายลิขสิทธิ์ไหมคะ
มาป้ายขาด
ป้ายขาดค่ะ
อ๋อป้ายขาดแต่ก็เป็นป้ายดิสนีย์นะ
แต่เป็นป้ายดิสนีย์นะ
โอ้โห
โอ้โหกระสอบนี้คือแบบ
สวยมาก
Under
สุดปัง
สุดปังจริงๆ
ปัง
แต่จริงๆแล้วเนี่ยนะพี่นุ่นนะพวกสเวตเตอร์คือมันจะไม่เหมือนกับพวกเสื้อยืดมือสองนะแต่ว่าคิดว่าสเวตเตอร์น่าจะเล่นยี่ห้อ
ไม่เหมือนใช่ ใช่ค่ะจะเล่นยี่ห้อแล้วก็เล่นสภาพ
มากกว่า เล่นสภาพใช่อย่างนี้เป็นต้นอุ้ย
อย่างนี้ อย่างเงี้ยอ่ะโอ้โหดูตัวนี้ดิ
นี่อย่างนี้
เราขนาดเหรอ
นี่
เฮ้ยอะไรอะพี่นุ่น
เอ้ยไนกี้
สวยอะ
ไนกี้ค่ะใหม่มาก
เฮ้ย
สตอง
สวยมาก
ใช่
นี่เนี่ยแต่เลอะ
เปื้อนเล็กน้อย
ลูกค้าต้องซักค่ะถ้าต้อง
อุ้ยอันนี้
ค่ะ
ซักใครซื้อ
แถม
แถมค่ะมาจากพี่นิวบอกนะคะแถมวิงว้าว power clean ค่ะ
แถมค่ะแถม
ลูกค้าใครท่านใดมาอย่าลืมของตวงของแถมนะคะ
ดีดาโลโก้ใหญ่ค่ะ
โหใหญ่มาก
ใส่
ดูนี่
สวยมากนี่ตกปลา
ดูลายนี้ดิลายตกปลา
ตกปลาจ้ะ
อ่ะ
แล้วใหม่มาก
โดยส่วนใหญ่นะก็คือสเวตเตอร์จะเล่นประมาณอารมณ์ประมาณนี้นะ
ลายแบบนี้
ถ้าคุณใคร
แต่ ทุกกระสอบตอบไม่ได้
ใช้ทุกอย่างมันขึ้นอยู่กับการ
พื้นฐานดวงในแต่ละวันค่ะ
ดวง
แล้วก็ความชอบของแต่ละท่านด้วย
ใช่ถ้าสมมติว่าแหมจะพูดดีมะแต่บางคนไปเห็นแบบสเวตเตอร์แล้วมีพิมพ์เป็นวงในกระแสอันนั้นน่ะ
ใช่ ต้องคิดหนักแล้ว
เราต้องคิดหนักนะสเวตเตอร์จะไม่มีแบบนั้นเด็ดขาดนะไม่มี
ใช่ค่ะ
มันหายากมาก
เนี่ย พิงค์
ไม่คู่กันเลยค่ะเสื้อคู่หรือเปล่า Victoria's Secret ค่ะนี้
ใช่ไหม
เ
เดี๋ยวขอมา ต้องถ่ายรูปผมประกอบการ
อุ้ยทำไม pink มันเยอะจังเลยอะจ๊ะ คุณ
Victoria's Secret มาสี่ตัวรัว
ทำไมมาสี่ตัวอย่างเงี้ยล่ะ
โอ้
ฮะ
กระสอบนี้แบบจริงอะ
ไม่ใช่กระสอบแบรนด์ล้วนนะบอกก่อน
ลูกค้าที่ดูคลิปนี้นะต้องถามว่ากระสอบนี้ยังอยู่ไหมบอกได้เลยว่าไปแล้วค่ะ
ไปแล้วนะจ๊ะ ถ้ายังไงก็มาดูกระสอบอื่นได้ใช่ไหมพี่นุ่น
ใช่ค่ะลุ้นเอาค่ะพี่
ต้องมารุนเนาะ
ความสวยของแต่ละกระสอบตอบไม่ได้นะคะพี่
ก็ลายสวย
นี่เหมือนเป็นทีมอะค่ะ
เป็นเสื้อทีมใช่ไหมเออนี่ลายดีเนาะอันนี้กระสอบนี่กี่ประมาณกี่ตัวพี่นุ่น
ใช่ ประมาณ 85 ตัว
45 โลประมาณ 85-90 ตัวค่ะ
โอ้อันเนี้ย
แชมเปี้ยนโลโก้ใหญ่ค่ะพี่เนว
โอ้โหเฮ้ย
นั่นโลโก้ใหญ่
แชมเปี้ยนรุ่นนี้ยังขายในช็อปนะคะหมายถึงว่าแบรนด์แบบนี้คือมันเป็นแบบมาตรฐานของเขาเลย
หลายพันด้วย
สุดยอด
ขนาดเซลล์แล้วยัง2,000เลยอะแชมเปี้ยน
โอ้โห
โอ้โหนี่พี่นุ่น
โหวินเทจค่ะนี้โปโล
โปโล
ลูกค้าแต่นี้สวยจริงนะ
โอ้ยอันนี้สวยจริง
เฮ้ยสวยจริงนี่สวยจริง
สวยจริงนะ
อันนี้ถือว่าเป็นวินเทจเนาะ
อันนี้ได้ตังค์แน่นอน
สวยจริง
ได้ตังค์แน่นอนนี่ลาย
อ่ะต้องลงคลามหน่อย
ใช้ต้องลงอันนี้คือ
ต้องลงคลามให้มันสวยอ่ะ
ไปแบบแช่ไฮเตอร์ได้ไหม
ออลิของจริงไม่น่าจะออกพี่แต่ว่าสวยเขาคนที่ทำได้อ่ะ ต้องหาทำอ่ะพี่ให้สวยได้อยู่พี่
เฮ้ยตัวนี้สวยมากอ่ะพี่นุ่น
เนี่ย ซึ่งเราตอบไม่ได้นะลูกค้าว่าจะได้แบรนด์อย่างนี้ทุกกระสอบไหม
ใช
อันนี้ได้แบรนด์เยอะจนน่ากลัว
่
ไม่อยากให้คาดหวังเลย
ใช่ไม่อยากให้ใครคาดหวังนี่ Victoria's Secret ทั้งสองตัวเลยค่ะ
เยอะมากนะวิกตอเรียเนี่ยคุณ
ใช่วิแบบ ปกติติดในกระสอบ5ตัวก็เจ๋งแล้วอ่ะนี่เป็น10เนี่ยวิกตอเรียอีกแล้วอ่ะ
นี่ โอ้โหสุดปัง
โหเราเป็นนางฟ้าจริงว่ะ
อาดิดาสอีกแล้วอ่ะ
โอ้โหสุดปัง
ไหนอะไรอ่ะ ก็เจอ
อาดิดาสอ่ะ
อาดิดาสคู่เลย
แล้วนี่กระสอบนี้ดีจริงๆ
ใช่ค่ะ
ขายได้แน่นอนนะพี่นุ่นเนาะ
ขนาดเปิดทุกวันยังอื้อหือ
จริงพี่
อ่ะทวนราคาสิ
ราคากระสอบนี้นะคะ
อาดิดาสอีกแล้ว
จาก 4,500 ถ้ามาจาก Everything by New อยู่ที่ 3,500 บาท
Yes แหม่
นี่อาดิดาส
เนี่ย
อีกละ
มี่ค่ะ
เฮ้ย
ลูกค้
อาดิดาส
ดีห
า
อาดิดาสทั้งตัวด้วย
มดดีหมด
โอ้โห
โอ้โหตายละ
ตายละ The North Face
Not
เฟสค่ะเมื่อกี้ก็เจอนะ
Face โอ้โห อุ้
อุ้ย
สวยมาก
ยน่ารักอ่ะ บ้าไปแล้วสวย
โอ้โหอาดิดาสอีกแล้วอ่ะ
ๆมาอีกละ
ถ่ายรูปไหวไหมคะผลประกอบการนี่คือแบบแน่นเนืองอ่ะ
แน่นเนืองแน่นเนืองอ่ะจบเรียบร้อยว้ายก่อนปิด
โอ้โหสวย
เจออีกแล้วนี่คืออะไรครับพี่
นี่คือเป็นเสื้อทีมค่ะ
เสื้อทีมเออสวยนะ นับว่าดีมากๆนะกระสอบนี้
สวยจริง ใช่ค่ะกับราคาเท่านี้
กับราคาเท่านี้เนาะโอ้โหไปทำ กำไรได้ชัวร์ๆ จบเรียบร้อยนะฮะสำหรับสเวตเตอร์มี hood นะพี่นุ่นเนาะ
ได้เลยค่ะจบแล้วค่ะสำหรับ
เดี๋ยว เรามีอีกหนึ่งกระสอบ
ได้ค่ะแล้วรอชมกัน
เราชมกันนะ มาอันนี้เป็นอะไรพี่นุ่น
ตัวนี้เป็นสเวตเตอร์แบบไหมพรมค่ะแต่ไม่มี hood นะคะอารมณ์แบบใส่แล้วคุณชายตัดให้หน่อยค่ะคุณชาย
อันนี้นะจ๊ะถ้าคุณมาที่เนี่ยคุณจะเจอพี่อะไรพี่มิวนี่เป็นมือวางอันดับหนึ่งนะฮะในการเลือกกระสอบอันนี้เป็นป้ายเท็กซัสนะฮะ 100
พี่มิวค่ะ ใช่ค่ะ 100 lbs ก็คือ45กิโลค่ะเป็นหน่วย
ประมาณกี่ตัวฮะ
ประมาณ90ตัวเหมือนกันค่ะ
อ๋อ90ตัว
ประมาณ100ตัวเนาะ
อ๋อไหมพรมนี้ยังไงพี่นุ่น
ไหมพรมเนี่ยค่ะใส่แล้วแบบเวลาที่เขาไปขายเนี่ยปีนี้ไหมพรมกับฮูดกับสเวตเตอร์เป็นของขายดี คริสต์มาสก็ได้คนตามหาคริสต์มาสเยอะคริสต์มาสก็มีนะคะใครอยากได้ก็ทักมาไหมพรมก็มีเรื่องของวินเทจเหมือนกันปีเก่าเหมือนกันแต่ว่าทีนี้ลูกค้าต้องศึกษาเอาเพราะว่าตัวไหมพรมอย่างคริสต์มาสหรืออะไรพวกนี้ค่ะพี่บางคนนะขายตัว 2,000 นะแต่เนี้ยเราขายตามหน้าผ้าเลยก็คือขายความสวยตามความสวยของผ้า
ราคาเท่าไหร่นะราคาเท่าไหร่นะ
ปกติจะอยู่ที่ 5,500 บาทค่ะตัวนี้ถ้ามาจาก Everything by New ก็คิดอยู่ที่ราคา 4,500 บาท
คำนวณแล้วก็ตกตัวละไม่กี่บาทเนาะ
ใช่ค่ะ
ตัวละ45 บาท
แต่ยังไงต้องยกกระสอบนะทุกคน
ใช่ค่ะแล้วรวย
อ๋อมีจำกัดไหมพี่นุ่น
ของมีน้อยค่ะรายการนี้เป็น rare item พอสิ้นปีคนจะไปเที่ยวเยอะ
สวยสีสวยมาก
แล้วก็งานพวกนี้สังเกตดูนะไม่ต้องหนาวเขาก็ใส่ ในห้องแอร์ก็ใส่ได้ลูกค้าจะบอกว่ากลัวเอาไปขายแล้วคันไม่คันค่ะเพราะเขาใส่เสื้อยืดข้างใน
ส่วนใหญ่ไซส์นี้ก็อยู่ประมาณคละไซส์เหรอพี่นุ่น
ใช่ค่ะคละไซส์เนี่ย สวยมากลูกค้าต้องมโนนะถึงตอนที่มันถูกซักรีดแล้ว
โปโล
โอ้โหตัวนี้
นี่ขนาดมันยับอยู่ยังเห็นว่ามันใหม่อ่ะ
เออสวยเนาะ
คืองานพวกเนี้ยมันเรียกราคาได้ พี่นิวมาเนี่ยมาเปิดโอกาสให้ทางร้านได้แบบกระจายให้ลูกค้าได้เห็นว่าผ้าเป็นแบบไหนลูกค้าจะได้เห็นว่าบางที่เขาไม่มีเปิดโชว์อะไรแบบนี้
ที่เนี่ยก็ถือว่าเป็นโอกาสที่ทำให้คนเห็นของเนาะ
ใช่ค่ะเพราะว่าที่ร้านเราเนี่ยเปิดโชว์สินค้ากว่า200รายการ
ถ้าสมมติว่าคุณชอบกระสอบเนี้ยที่เราเปิดเนี่ยก็ต้องเห็นเราก็ต้องรีบมานะอย่าช้านะ
รีบมา เนี่ย
ช้าอดหมดนะจ๊ะ
คืออย่างเงี้ยลูกค้าจับตัวละ200กว่าบาท แต่ละราคาก็ขึ้นอยู่กับแต่ละพื้นที่เช่นกันนะคะ
ขายได้ อุ้ยอันนี้นี่สีแบบคุณชายคุณชายสวยมาก
โอ้สวย
ไปซักรีดหน่อยเนอะใหม่กริป อ่ะทัวร์ราคาถ้ามาจาก Everything by New ได้เท่าไหร่
ถ้ามาจาก Everything by New จะอยู่ที่ราคา 4,500 บาทค่ะแล้วแถมวิงว้าว Power Clean ด้วยนะคะแต่ต้องบอกว่ามาจาก Everything by New เท่านั้น
<laughs> อันนี้คือวินเทจแล้วเนอะ ลายวินเทจนี้จะเป็นแบบไหนพี่นุ่น
อารมณ์แบบนี้ค่ะพี่ก็คือมองแล้วแบบ
ด้วยสี
มันสวยอ่ะใช่ด้วยสีด้วยลาย
ด้วยลาย
ใช่ค่ะงานพวกนี้จะขายวินเทจขายผ้าเนื้อผ้าดีแล้วความใหม่แล้วก็ยี่ห้อ
โอ้ เนาะโอ้ยเนี่ยแหละก็เนี่ยอารมณ์แบบวินเทจ
ใช่ใช่อารมณ์วินเทจค่ะ
ลายจะเป็นประมาณนี้นะทุกคน
นี่อุ้ยอันนี้ก็วินเทจเนาะ
โอ้โหโอ้ย ไปซักสักนิดนึงนะทุกคนวิธีการซักแบบนี้พี่นุ่นอันนี้เราสามารถซัก
ซักเครื่องได้ค่ะ
หยอดเหรียญได้ปะ
หยอดเหรียญได้แต่ห้ามใช้น้ำอุ่น
อ๋อห้ามใช้น้ำอุ่น
เพราะว่าพวกนี้มันมีส่วนผสมของผ้าวูค่ะลูกค้าถ้าเกิดมีผ้าวูก็คือเป็นขนสัตว์เวลาถ้าใช้น้ำอุ่นหรือน้ำร้อนปุ๊บมันจะหด
มันจะหด มันเป็นยี่ห้อที่ ดังดังหนึ่งยี่ห้อนะใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออแต่ว่าตัวนี้ดังมากยี่ห้อนี้ดังมาก ตกตัวเท่าไหร่นะ45 บาทเองเหรอ
ใช่ค่ะประมาณ
ยกกระสอบนะทุกคน รีบเลยนะต้องรีบมาต้องรีบมา เดี๋ยวจะมีโครงการ ไปเปิดกระสอบบนดอย
ขออัปเดตได้ร่วมบุญนะคะ
ได้เลยอุ้ยปีแอกระแดงเหรอ
อุ้ยแพงเด้อพี่
เฮ้ย ใช่ไหม
น่าจะใช่ค่ะปารีส
เบียร์กระแดง
อุ้ย
อันนี้เป็นวูแน่ด้วย
เป็นวูแท้นะยู เฮ้ย เฮ้ยของดี original official แท้แน่นอนจ้ะ ของมือสองทุกกระสอบ
ส่วนใหญ่จะเป็นของแท้ค่ะ
คือมันเป็นของแท้
แต่โดยส่วนใหญ่ถ้าเกิดเป็นมาในจากกระสอบเนี้ยคือหยิบเนื้อผ้าก็รู้แล้วอ่ะพี่
ใช่ใช่อันนี้สัมผัสได้เลยนะว่ามันดีจริงๆเดี๋ยวมาดูผลประกอบการของไหมพรม US กันนะจ๊ะ ยังไงก็ถ้าเกิดสมมติว่าคุณเห็นคลิปนี้แล้วของอาจจะหมดก็มาดูที่โกดังได้มีหลายลูกหลายอย่างให้เลือกเลยนะ
หลายอย่างค่ะ ทุกอย่าง
ถ้าสมมติว่าว่างเดี๋ยวเราจะมาเปิดอีกเรื่อยๆนะจ๊ะเรียบร้อยละก็ถ้าสมมติว่าชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดติดตามกด subscribe แล้วทำไง กดกระดิ่ง
กดกระดิ่งด้วยนะคะแล้วก็อย่าลืมกดติดตามเพจโกดังอัปเดตสเตชันด้วยค่ะ
คุณชอบคลิปของนิวก็อย่าลืมกดแชร์กันเยอะๆนะฮะแล้วก็กด love กันมากๆคลิปหน้าจะมีอะไรต้องติดตาม